สวัสดีครับ ชาวภูเก็ต วันนี้ผมอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้กำลังตามหาเจ้าของอยู่ ประตูรั้วของบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นประตูเลื่อนแบบนี้เลย เปิดปิดง่ายมากๆ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถกว้างมากๆ ถอยรถเข้าออกแบบสบายๆเลย มีหลังคาลายไม้ มีไฟตกแต่งแบบเก๋ๆ สวยมากๆเลยครับ เข้ามาในบ้านกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเจอห้องนั่งเล่นที่มีขนาดกว้างมากๆ ชอบไฟในบ้านหลังนี้มากเลยครับ แต่ละจุดสวยไม่ซ้ำกันเลย มาดูห้องนอนชั้นล่างกันนะครับ ห้องนอนมีขนาดกว้างมาก เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ บอกเลยว่าห้องนี้ตอบโจทย์มากๆ มาดูห้องครัวกันนะครับ ออกแบบมาอย่างลงตัวกันทุกอย่างเลย ทุกอย่างดูเข้ากันมากๆ สามารถทำครัวแบบหนักๆได้ เพราะหลังบ้านไม่ชนใคร มีห้องน้ำชั้นล่างด้วย จะเป็นยังไงมาดูกัน ในห้องน้ำนะคะเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลย ห้องน้ำออกแบบมาน่าใช้งานมาก มีหน้าต่างรับแสง ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลย ผมจะพาไปดูชั้นบนกันครับ เป็นยังไงมาดูกันเลย นี่ทุกคนเห็นเหมือนผมกันไหมครับ ขนาดทางขึ้นยังสวยขนาดนี้ มีความโปร่งโล่งสบาย ไฟตรงนี้ก็สวยมากๆเลยครับ และมีหน้าต่างรับแสงทั้งสองด้านเลย ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าบ้านหลังนี้มีค่าสินสอดแค่ 329 เอง มาตรงนี้กันนะครับ ชั้นบนก็มีห้องนั่งเล่นกว้างๆแบบนี้เลย บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่กำลังตามหาบ้าน บอกเลยหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆ ทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะว่าบ้านหลังนี้คุ้ม เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนอนอีกห้องนึงกันนะครับ ห้องกว้างและยังมีห้องน้ำในตัวต่างหาก บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาให้ความเป็นส่วนตัวทุกห้องเลยเพราะพวกเราใส่ใจทุกรายละเอียดของตัวบ้านเลย มีถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำไม่ต้องแย่งกันเลยครับ นี่ครับหน้าต่างบานใหญ่ตรงทางเดิน เปิดมาคือมีลมเย็นๆเข้ามาทันทีเลย หลังนี้ไม่ร้อนครับ ขอรับประกัน ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 3 นะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน ใครที่กำลังตามหาบ้านแนะนำหลังนี้เลย สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกเมื่อเลยครับ พวกเรา BY จะให้บริการอย่างเต็มที่ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะมารีวิวบ้านสวยๆแบบนี้ ให้ทุกคนได้ดูกันอีกครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ